กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนมอเตอร์ไซค์ทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน B Bike Shop เป็นร้านอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์ที่เขาว่ากันว่าจัดจ้านที่สุดในย่านบางปู ร้านนี้เดินทางง่ายนะครับ อยู่ใกล้กับเรียกว่าติดกันเลยดีกว่ากับสถานี BTS สายลวดนะครับ ร้านนี้ดีมากเพราะว่ามีอ่างให้ล้างมือตั้งแต่ข้างหน้าร้านเลยนะครับ หยอกหยอกหยอกครับ อันนี้เป็นอ่างบัวนะครับ เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างเชิญครับ แล้วตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในร้านแล้ว มาเจอกับน้องมดนะครับ น้องมดเป็นเซลล์ที่ร้านนี้นะครับ
ใช่ครับ
น้องมดครับ เข้ามาในร้านเนี่ยของเยอะมากเลย แต่ว่าสะดุดตามากเข้ามาปุ๊บ เจอ Matris กับโดมิโนอยู่หน้าร้านเลย แสดงว่าขายดีใช่ไหมครับ
ขายดีครับก็ตอนนี้ หลากหลายรุ่นค่อนข้างจะเล่นพวกประกับโดมิโนแล้วก็พวกสวิตช์สตาร์ทโดมิโนครับ
กระแสการแต่ง High Performance กำลังมา
ใช่ครับตอนนี้กระแสกำลังมาครับไม่ว่าจะเป็นพวก
ใช่ไหมครับ
Forza X-Max ครับก็จะเลือกใส่เป็นโดมิโนกันซะส่วนใหญ่แล้วตอนนี้
ตอนนี้ที่ร้านโดดเด่นเรื่องอะไรบ้างครับ
นะครับก็จะมีของแต่งหลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นประกับโดมิโนนะครับ กันสะบัด Matris แล้วก็ในโซนบางปูตอนเนี้ยทางร้านเราเป็นอันดับหนึ่งครับที่ได้เรื่องการขายโดมิโนใช่ทางร้านเราจะเป็นขายแบรนด์แท้ครับ
อืม ครับผม
จะได้ถ้วยรางวัลจาก
อ๋อ
Maverix Group ด้วยครับ
นี่ครับ เป็นการการันตีนะครับว่า ขายของแท้และมียอดขายสูงนะครับ ตอนนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามี รถกำลังทำอยู่มั่งไหม จะได้ขอดูด้วย
ตอนนี้มีรถกำลังทำเลยครับจะเป็นการจัดสภาพแล้วก็จัดทรงครับตอนนี้
ตามไปดูกันเลยครับ พี่มีคำถามนิดนึงครับ เมื่อกี้เราบอกว่า ร้านเราเนี่ยเด่นในเรื่องของการ service แล้วก็การจัดทรง มีข้อกำหนดอะไรบ้างครับ ในเรื่องของการจัดทรงรถอะไรได้บ้างอะไรทำไม่ได้
ก็จะทำได้ทุกอย่างครับ
ทำได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่าฮะตามงบลูกค้า
ก็จะแบ่งเป็นประมาณ3ประเภทก่อนครับก็จะมีจัดตามงบลูกค้าจัดแต่งสวยงามครับแล้วก็สำหรับ performance สูงๆ ประมาณนี้ครับ
แล้วแต่ลูกค้าอยากได้
ใช่
แบบไหนเข้ามาคุยกับช่าง หรือว่าถ้าเกิดว่า ลูกค้าออกรถมาใหม่เนี่ย แต่อยากแต่งแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เข้ามาปรึกษาได้ไหมครับที่นี่
เข้ามาปรึกษาได้ครับสอบถามเรื่องราคาก่อน จัดทรงเก็บสภาพก่อนก็ได้ครับ
มีอะไรที่เป็นเด่นๆไหมครับในเรื่องของการ service
ก็ตอนนี้นะครับที่เด่นๆเลยก็จะมีถ่วงล้อนะครับแล้วก็จะเป็นตัวหัวย้ำอาริกาเล่นะครับ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เราบอกพี่ของที่นี่คือการ service ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีโปรอะไรบ้างไหมครับ
ตอนนี้นะครับก็จะมีโปรของผ้าเบรก Brembo นะครับรถ XMAX นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าเบรกแบรนด์อะไรมาก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นปั๊มเดิมมาเปลี่ยนผ้าเบรก Brembo ครับก็รับส่วนลดไปทันทีนะครับ 20%
20% เลย
ใช่ครับ 20% เลย
แต่ต้องเป็นปั๊มเดิมเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องเป็นปั๊มเดิมเท่านั้นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับก็น้ำมันเครื่องจะมีให้เลือกหลายแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นโมตุนนะครับ แอมซอยลิควิดโมลี่นะครับแล้วก็เป็นอีเดมิสึครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนี่คือจ่ายเฉพาะค่าของ
ใช่ครับ
ฟรีค่าแรง
ใช่
อ๋อทุกรุ่นทุกยี่ห้อไหมครับรถ
ใช่ครับตอนนี้ทุกรุ่นครับ
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกฟรีๆ
ใช่
ได้เลยนะครับเมื่อกี้สอบถามมารถคันนี้นะครับ ลูกค้าเอามาจัดทรงใช่ไหมครับจัดสภาพ
ใช่ครับจะจัดทรงจัดสภาพครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างคือเขาวางงบมาหรือว่าวาง performance มาครับคันนี้เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ คันนี้จะเปิดงบมาครับแล้วก็เน้น concept ว่าลูกค้าอยากได้อะไรบ้าง ใช่
แต่ลูกค้าก็เข้ามาคุยกับเราก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เราก็จะมีการ
ใช่ ใช่ครับเข้ามาคุยก่อน
เสนอของให้ว่าให้ตรงกับ concept ลูกค้าและให้ลูกค้าเป็นคนเลือกคันสุดท้ายนี่ผมเข้าใจถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าฮะ แล้วก็เลือกลูกค้าก็มาเลือกนะครับตาม concept ที่ตัวเองอยากได้ คราวนี้พนักงานเขาก็จะจัดการให้ทั้งหมดนะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยแล้วสำหรับ ลูกค้าที่สนใจอยากเข้ามาใช้บริการหรือ อยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาปรึกษาอะไรเราเนี่ยครับมีช่องทางการติดต่อตรงไหนบ้างครับ
ก็ทักเข้ามาในเพจ Facebook นะครับจะเป็นชื่อร้าน B Shop Bike ครับ แล้วก็ร้านจะอยู่ตรงโซนบางปูนะครับหรือถ้าเดินทางมาง่ายๆก็เป็น BTS สายลวดขี่ตาม BTS มาก็ได้ครับประมาณนี้
สำหรับ EP หน้านะครับเราจะไปกันที่ไหนฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับหรือใครที่อยากให้เราไปแนะนำร้านไหนตรงไหน ฝากแนะนำกันมาข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านครับขอบคุณครับ